One News ตรงไปตรงมา
เป็นเรื่อง
กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากสื่อมวลชน ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบทั่วชีวาไม่ลืม สื่อมวลชน
อาหารดีดนตรีไพเราะเจ้าของร้านผัดเองอร่อยหายห่วงดีเจหนุ่มสุพรรณที่ไม่ธรรมดาผัดไปร้องเพลงไปพิกัดร้านอยู่ที่ตำบลต้นโพอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีร้านนี้แปลกแหวกแนวนอกจากร้องเพลงดีลีลาการทำอาหารขั้นเทพโดยเฉพาะเมนูผัดปลาช่อนไฟแดงกระทะคู่สถานฟ้านำปลาช่อนแม่ลามาผัดกับผักมงคล9อย่างวิธีการละเอียดละเมียดละไมปลาช่อนอย่างดีทอดไว้รอท่าส่วนผัก9อย่างเป็นของดีมีประโยชน์ข้าวโพดอ่อนแครอทมะเขือเทศเห็ดฟางถั่วลันเตาบรอกโคลีกระหล่ำดอก ผักกาดขาวพริกหวานนำไปลวกน้ำเดือดแล้วนำมาแช่น้ำแข็งเย็นเฉียบ จากนั้นใส่เครื่องปรุงตามสูตรลับแต่ที่ไม่ธรรมดาใช้กระทะคู่ผัดใส่น้ำมันจนร้อนชาควันขาวพวยพุ่งพอผักปลาลงน้ำมันเปลวไฟพุโชนทันทีควงตะหลิวผัดไปร้องเพลงไปอารมณ์ดีลูกค้า happy รอลิ้มชิมรสที่สำคัญผัดไปพร้อมกัน2กระทะหน้าตาผัดปลาช่อนไฟแดงกระทะคู่สถานฟ้าน่ากินซะเหลือเกิน
สิงห์บุรีเป็น จังหวัดที่มีปลาช่อนเมลา ที่มีชื่อเสียงแล้วก็อร่อยมากๆนะครับผมก็ คิดค้น เมนู เพื่อ จะทำให้คนในประเทศไทยของเราเนี่ยมาเที่ยวสิงห์บุรีเยอะๆหน่อยก็เลยคิดค้น ปลาช่อนเมลา นะครับผัดไฟแดงผักมงคล9อย่าง นะครับเป็นเมนูใหม่ของสิงห์บุรีนะครับ
อีกเมนูที่เจ้าของร้าน
อันนี้ครับ
ภูมิใจนำเสนอเป็นปลาทูแดดเดียวผัดกระทะคู่เช่นเดิมและร้องเพลงให้ลูกค้าฟังเป็นของแถมกินไปนั่งฟังเพลงสบายใจแน่นอนเพราะร้านนี้มีเสน่ห์เจ้าของร้านพูดจาฉะฉานบรรยายสรรพคุณเมนูเก่งกาจขนาดปลาทู
ใช่ เป็นอาชีพที่ทำแล้ว
ยังโปรโมทจนหนุ่มๆเคลิบเคลิ้มน้ำลายสอ
ปลาทูแดดเดียว ฉายาเขาตัวอ้วนขาวสวยหมวยอึมหน้าท้องไม่ลายกินแล้วรวยครับทำไมถึงได้หน้าท้อง ไม่ลายเห็นไหมครับ หน้าท้องจะเนียนไหมครับ และทอด นะครับ ก็หน้าท้องไม่แตกด้วยหน้าท้องจะเนียนกว่านี้ขาวสวยหมวยอึม
อยากลิ้มชิมรสปลาช่อนสถานฟ้าปลาทูสถานดินไปกินกันได้ที่สิงห์บุรีมีเพลงดีๆให้ฟังอิ่มท้องอิ่มใจไพเราะรูหูไม่เหมือนใครเจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา